สมชัยถามกกต หกสิบสี่ ล้านใครจ่าย หลังสุรพงษ์ฟ้องแพ่งชนะปมหลุดสสเชียงใหม่ นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งกกตได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีที่ศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องคดีนายสุรพงษ์เกียรติชัยยากร อดีตสสจังหวัดเชียงใหม่ บูชาเทียนเพื่อทำบุญวันเกิดจำนวน สองพัน บาท ไม่ใช่เป็นการซื้อเสียง หรือทุจริตการเลือกตั้งสสเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่า หกสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านใครจ่าย กรณีกกตชุดปัจจุบัน เจ็ด คนได้ให้ใบส้ม เลือกตั้งเสร็จชนะแล้วไม่ประกาศผลสั่งให้เลือกตั้งใหม่ โดยตัดสิทธิ์ลงแข่งขันแก่ผู้สมัครสสเชียงใหม่เขต แปด ในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งมีคำพิพากษาว่าไม่ผิด และศาลจังหวัดได้มีคำพิพากษาให้กกตเยียวยาชดใช้ค่าเสียหาย หกสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท คำถามคือใครจ่าย คำตอบที่จะตอบเป็นการตอบจากความเข้าใจ ซึ่งอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง หนึ่ง สำนักงานกกตต้องชดใช้ไปก่อน หกสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาทจากภาษีประชาชน สอง สำนักงานกกตต้องฟ้องกกตเจ็ดคนในข้อหากระทำความผิดทางละเมิดทำให้ราชการเสียหาย หารเจ็ดยกเว้นคนที่ลงมติว่าไม่ผิดไม่แจกใบส้ม สาม กกตเจ็ดคนต้องไล่เบี้ยไปยังเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เลขาธิการ รองเลขาธิการที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่สอบสวน และสรุปเสนอเรื่องขึ้นมา สี่ ในกรณีที่กว่าเรื่องจะยุติอาจใช้เวลาเป็นปี ซึ่งเงินที่จ่ายไปล่วงหน้ามีการคิดดอกเบี้ยร้อยละ ห้า ต่อปี ห้า การเจรจาประนอมหนี้อาจขอผ่อนผันชำระได้ในอัตราที่เหมาะสม โดยราชการไม่เสียหาย นายสมชัยยังระบุว่าทั้งหมดคือความเข้าใจของผมซึ่งอาจผิดก็ได้ กกตเจ็ดท่านลองประชุมแล้วถามฝ่ายกฎหมายดูอีกที